บ่าวขอด สร้างบ้านใหม่ เอารถแมคโครมาจกหลุม คักขนาด เอา มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อตอนแลงๆเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่ง รถแมคโคร จกหลุมบ่าวขอดสิสร้างบ้านใหม่ เอากราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ กะยินดีเข้าสู่ ช่องลุงลัยบ้านนาคือเก่าคือเดิม ไปเบิ่งรถแมคโครจก หลุมเสาบ้านนำกัน
อันยังอีก
มาหาบ่าวขอด
ว่า
สร้างบ้านใหม่บ่
สร้างบ้านใหม่
เป็นจั่งใดคือได้สร้างมัน
มันปลวกกินเบิด
ปวกกิน
ปลวกกินก็เลยม้างลงสร้างใหม่แล้ว
บ่โอ้ย นี่บ่มาเฮ็ดกระต๊อบน้อยอยู่นี่บ่
เออนี่ละบงอยู่
โอ้ออกมาใส่ต่อ กระเทิบเหล้านี่ติ
เออ บ้านเราใกล้โคใกล้แล้ว
ปวกกิน หายกว่าคน
ไว้ปลวกกินเนาะ พังลงได้เสาขาดสามตัวสี่ต้น
บ่
โอ้ย เออ
โอ้
ร่างจ้างลูกวัวมาดก
ลงทุน เอารถแมคโครผลตีมาจก
เออพูดเสาแล้ว
ฮะ บอก
พูดเสาไว้ ว่าสิยกวันที่หนึ่ง
ยกมือใดเกาะ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เออวันที่หนึ่ง
โอ้ จ้างรถแมคโครมาจกมันเป็นธรรมดาตัว นี่ บ่าวขอดนี่ หลังจากเอ็ดหน้าขายเขาแล้วหลุด
ไอ้เงินมาสร้างบ้าน
ได้เงินมาสร้างบ้าน แต่งสาวเสริมสวยพร้อมบ่
โอ้ย
สาวเสริมสวยเมื่อใดสิไปแต่ง
อันนี้มีมือ
บ่ทันได้มีมือ
เฮ็ดเฮือนเพิ่นแล้ว
โอ้เพิ่นสร้างบ้านใหม่เด้อบ่าวขอด ลงทุนจ้างรถแมคโครมา ขุดหลุมนี่บ่ รถแมคโครมาขุดหลุมนี่บ่
เออนี่หลุมห้องน้ำ
หลุมหยังเกาะ
ห้องน้ำ
ปาด
อ้อ
โอ้ รถแมคโครมาจกหลุม
ใครอยู่
จกหลุมเสา
เจ้า
คักแท้วะ โอ้บ่าวขอด
คือได้เงิน 700,000
คือได้เงินหลายแท้มาสร้างบ้านนี่มันบ่แม่นคนถูกดีบ่าวขอดเนี่ยก็ว่าซั่นก็บ่เอาสาวเสริมสวยแล้วเนาะ มีแต่ยิ้มแท้
ความสุข ความสุข
รถอันนี้มาแต่ไส
บ้านนาเตียง
บ้านนาเตียง เขาเจ้า
เขาอยู่บ้านนาเตียงไอ้น้องเขา
เป็นทีมงานเขาบ่
หน้าโรงเรียน
บ่
เพื่อนเราอยู่หน้าโรงเรียน
เฮียนอยู่หน้าโรงเรียน โอ้แมคโครน้อย รุ่นปิกนิก เมื่อใดก็สิยก
วันที่ 1
หนึ่งหยัง
ปีใหม่เหรอ
ยกใส่ปีใหม่เลยบ่
ปีใหม่
โอ้
3 ค่ำ
ที่ 1 3 ค่ำ
แรกว่าเสาร์วันที่ 3วันศุกร์
บ่ บรรยากาศตอนแลงๆ เด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบ่าวขอดสร้างบ้านใหม่ กำลังเริ่มจกหลุม จกหลุมแล้วก็สิเอา รออยู่ในหลุมเลยบ่เสานะ
รอเลย
บ่ได้เอาเสาสำเร็จบ่
เขารอเลย
โอ้
บริษัทเขาเฮ็ด บริษัทเฮ็ดเลย
โอ้ บริษัทบ่เฮ็ด เพราะว่าเฮา โอ้ ถ้าเอาเงินอันนั้นนั่นต้องบริษัทเขามาเฮ็ดได้
บริษัทเขาเฮ็ดเอง
เออ ถ้าบ่ได้มาตรฐานเขาก็บ่ได้อีก
ได้แล้วเฮาตีเลย
เออ
เฮาได้ตีเฮ็ดคักได้คัก ไปเซ็นสัญญาผมเนาะ
พูดแล้ว
ผู้ใจมางเลยเหรอ
เออ
บริษัทเฮ็ด สัญญาคักแท้
เซ็นสัญญากันคักขนาด มันก็แบบนั้นแหละ พวกอิฐแตกอิฐเติกนี่เอาไปถิ่มไสซะ
บดนี่ละ เจ้าอย่ามาเขาบดเลย อิฐที่เขา
ถมบ่
บดเลย
สิถมอยู่บ่ โอ้ ห่วย เพิ่นมาแต่ไสอันนี้ ฮะ มาแต่ไสไอ้เหมียว หึ โอ้ ลูกแมว ไอ้แมว
4,000 4,000เขาจก
หึ
เมากัน4,000จก จะน้อยก็แล้วแล้วเนี่ยมันว่าน้ำมัน40 ลิตรนี่บ่เบิดมันว่า
เมาเท่าไหร่ก็
4,000
4,000 จกเสาจักต้น
ครับ 12ต้นแล้ว
เสา12ต้น สิจกแล้วอยู่บ่มื้อนี้
แล้วจะไรก็แล้วเลย
จักหน่อยก็แล้ว
มันว่า40 ลิตรนี่บ่เบิด รุ่นนี้ประหยัดน้ำมัน
40 ลิตรน้ำมันบ่เบิด แมคโครนี่
ร้านนั้นเคี่ยวมันบ่แม่นเคี่ยวมันเด้มันมาซื้อแต่งไม้เด้ตะกี้มันมาก็มันหน่อย
บ่
มาแต่งไม้อยู่เฮือนอยู่ร้านเขา
โอ
คนนั้นเขาเป็น้สร้าง
นี่บ่ซื้อเขียวมาแกงใหม่
ใหญ่กว่าเก่าเด้บาด
บ่
ตอนมาก็มันน้อยๆเองเด้ ตอนมาแต่งไม้ขาดแล้วบ่เนี่ย
ขาดละ โอ้ อิฐมุนนี่สิเอาไปถิ่มใส่
ฮะ
อิฐมุนสิเอาไปถิ่มใส่
ลงคลองว่างทางฟาร์มจมแล้วเด้อหกรถว่าหั่นน่ะนคร บ่ตุยแก้บ่เทให้หกรถดันเรียบร้อยโอ้ซ้อมใกล้คักบาดเด้
<laughs>
แล้วตึกแต่เตึกว่า
เออ
พอลูกตั้งพุ่นเลยวะ
บ่
ผมเพิ่น ไม่สิถมอีก หามห้องถมบ้านนี่เอาขอไก่ไปตั้งซ้อมคักขนาดเลยว่าตุยดันให้ ห่มตลอดเนาะ
อ้ายบ่าวขอดเด้อนี่เด้อ น้อยสุดยอด
แมลงมันบ่
เออ โอ้ สักจึกสักจึกเลยวะ
ซักซื้อของผู้ตีนไปเลย
โอ้โห ปาด
ไอ้ยายกัดตอน ซื้อไม้น้ำมันจัก
คือกอดเอิกไทยนี่หนาวแห้งเถอะบ่
เอา หนาวเนาะ
หัว ก็คือกล้าหนาวเดี๋ยวนี้มันมื้อนี้บ่ได้หนาวเด้
อยู่กับบ้าน ก็เด็กแล้วอยู่บ้านก็เด็กไว้เหรอ
บ่ ปา มั่งเฮียนแล้วไปเอ็ดอยู่เอ็ดกินอยู่ไสพาไปเบิ่งนี่
ฮะอยู่ที่นี่เลย
ฮะ
เข้าห้องน้ำนี่เหรอ
หม่องนี่บ่หม่องเฮ็ดอยู่เอ็ดกิน
เออเข้าห้องน้ำ
โอ้ ว้าย เข้ากันหนึ่งเรียบร้อยล่ะ
เรียบร้อยแล้ว
บ่ หม่องอยู่หม่องเซากับพ่อได้อาศัยอยู่นี่จักหน่อย
เออ
เพราะว่ามั่งลงแล้วบ่มีหม่องอยู่
หลายเก็บของหลาย
บ่ โอ้ โอ้
เก่งก็ดี
โอ้
จานไม้อันนี้ขายแยกกันวัน6ตัว3 เมตร 50เอาน้ำเหล้า200ผู้ซื้ออยู่บ่ไม่แค่น ให้เราเลิกเอาเลยแล้วเสียคะแนนถึงบ่พอสิเอาให้อีกซื้อซะดอกแล้วเสาใหญ่ส่ำใด
คือ เออคืออยู่
ใส่ดีๆไว้มันยาวเด้
โอ้ รถบ่ย่านเจ็ดแขวจักเม็ดเนาะ
โอ้ยมีบ่เหี้ยเกี่ยว
ปีนั้นรถแมคโครมาคุดซาหน้ารถไปขี่ได้แก้วเฮียสองเหลี่ยม
แขวหลุดบ่
<laughs>
<laughs>
ได้สองเหลี่ยมเจ้าของเพิ่นก็บ่นำหาเลยเซ้ยอันนี้ก็ได้
เออ
ได้ซ้ำ
กินน้องแซงก็ยังเหนียวเก่าเนาะ
ฮะ
กินน้องแซงก็ยังเหนียวเก่า
ไปลอกลงแสงเนาะ
จะลอกหนองไม่เลย
ยังว่าอาจารย์ เฮาบ่มีภาระได้รถไถคันนึงกับแมคโครน้อยนี่ เห็นบ่ขานนี่ปาดหน้าเจ้าของบัดนี้
คัก เออ
เอาแต่งแนวใดก็ได้แม่นบ่
เออ นี่น้อยนี่คือแห้งถึง
แห้งแล้ว พูด เราแต่งไม้ที่
เอ้า
ให้รุลิกก็แต่งไม้ได้จาน
คือจกลงหน่อยๆก็คือ
ขึ้นมาหลายสิ
ปาน คือปานสิออกน้ำเถอะ
หลายแล้วดิ
บ่มี
คือหลาย
มันดินเหนียวลงแซง
บ่
แบบนี้แหละน้องเอามาก็ได้
เออ
ตามนี่บ่มบามบ่มบามเด้จานตอนนั้น ไฮโดรลิกนั่นก็ใส่ตัวใหญ่เนาะ บ่แม่นของมากับมันเด้ก็มันสิแห้ง เพราะว่าอันมือมันใหญ่กว่าเก่าเด้
ไฮโดรลิกมันไง มันเลย
เรามาแต่งเอา
แห้งกดมันหลายบัดนี้
แต่งเอาเถอะเขาก็เป็นสร้างอีก
โอ้ เบิ่งเอาบาท
คือนายเอกแต่งเงิน สี่ล้อเราเห็นรถดำมันแล้วเราเขาขายแล้วรถดำน่ะ
อันใด
นายเอก
บ่
แล้วก็มา แต่งใส่รถเรา ไปเสียเขามาบุกเติ้งพากันไปหาแนวกวาด นานมาแล้วมาเบิ่งเพราะว่าเราเฮ็ดให้ละ5กล่องละ เสาลงแบบไหนแม่นบ่
รถดำติเออมันก็คักกันแล้ว
เราแต่งเอาเบิดเด้เราซื้อ
เออ ว้ายโจมออกละแม่เสาเหล็กน่ะ
บ่ทันได้ขาดที่จาน ดึงอยู่หั่นนี่
เสาปูนน่ะ
ยังบ่ขาด
เพราะมันบ่เลยกูเบิ่ง
ฮะ
น้ำมันนั้นก็บ่ทันได้ขาดเขายังสิเอา มีดอกเศษมันเขายังสิทำความสะอาดเนาะจาน
เอ
บัดเขาก็
อเขาก็เอาออกเบิดแล้ว
เป็นประเทศมันยาแบบ
เขาเทเสาแล้วก็เทคานเขาทำความสะอาดเลยแล้ว มงใดสิ
บ่
ใช่
พอว่าบ่แม่นสิเอ็ดสูงบ่
บันไดสำคัญ ได้ตัว
มันก็ ระดับพุ่นแล้วพุ ระดับบันไดพุ่นแล้ว
แต่พื้นต่ำคือเก่า บ่ได้สูงสูงแต่ในห้อง
เอา
อัน ทั้ง คุณกระทมเบิดหอยมันผิดกันแม่นบ่จาน
โอ้เออ
บ่แล้วบ่เลิกกันเด้อแม่นบ่ ได้กูได้เฮ็ด
โอ้
ว่ามันจะหน้าได้อะไรบ่
บ่ย่านนั่นเหยียบ น้ำล่อหัวจักเม็ดเนาะ
ผมมักจะเรียนก็ยัง เล็บนี้ <laughs> ก็มีเด้บ่หันน่ะสีเขา
เออ
จักสิเฮอยู่หน้าไผแล้วมันว่า คนนี้เป็นลูกน้องเขา
ไผ
คนนี้
ผู้ใดลูกน้อง
นี่แล้วอยู่บ้านนาเตียง อันนี้ก็บ้านนาเตียง
บ่ บ่
นี่เตะตีนนี่ตัวหน้าเออฮะล่ะ นี่มึงตีนกว่านะมึงก้อนอิฐน่ะมึงไม่เออ
ทีมงานพระวัน วันสร้างวันนี่แหละ
ฮะล่ะ เออฮะล่ะ
จกนี่บ่บัดนี้ เสากลาง โอ้ โอ้สะ
โอ้สะเทือนเนาะ
โอ้ มันสิบ่รู้พี่พี่บ่ พี่
10 เซนเนี่ยทีนี้ปูกระเบื้องเนี่ย10 เซนอันหน้านะ <laughs> สำได้ซะ
บ่แตก
เทียบเป็น
อันนี้โกนนี่ไม่อันเสาหยังอันนี้เลิกๆนี่ เสาเฮ็ดหยังอันนี้ ห้องน้ำ
อันนี้บ่ห้องน้ำสิอยู่อ่างขุน
บ่
อันนี้เขาขุดท่อให้
บ่
เกือบ10พุ่นแล้ว ข้างหน้าน่ะ เนี่ยลุงเสือเนาะ
ฮึบ
เอาเฮ็
ฮึบ
ดจนรถปิกอัพแล่นขึ้นได้ผมมันจังบ่แตก
ฮึบ ปึ๊บ บ่แตก
แตกจานนั่น แตก
เอา ยัง เอาอีกเอาอีก
กระเบื้องมันดีแท้สิ
โอ
นี่มันตกปอกมันก็แตก้รถจักร
้ โอ ฮึบ
กระเบื้องมันแข็งแท้
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
บ่ได้ไปโดนอิฐมอนอิฐมอนก็มีเด้งานอยู่ข้างใต้น่ะ
โอ้ กำลังยบ
แนวแยกเปล่ามือ
โอ้แตกบ่น้อฮะนี่
จาน ไม้เด้อันตะแกรงนะจานไม้
ใส่
เด้ตะแกรงทั้งใต้น่ะ
บ่
เฮ็ดเด็กมันขาดมันของที่สนิมมันบ่ทนคือไม้
โอ้สะเทือนฮอดหม่องเขายืดพี่
โอ้ จานที่นี่จะพังนู้นข้างๆจาน
โพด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 
ที่นี่พังข้างๆนี่รถ มันสะเทือน
อืด จึก
ตั้งยกน้ำหนักสิบ่ได้แห้งป่านนี้นะ
บ่าวขอดสร้างบ้านใหม่ เพิ่นว่าปวกกินบ้านเพิ่นผุพังเบิดทงสิพังใส่หัว ตอนนี้แมคโครกำลังสิจกเสา จกหลุม
ยังอีกผืนหนึงเด้ทั้ง ยังอีกผืนหนึงเด้ทั้งพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ
พิตะ
มันสองสัน ผืน
มันพื้นสองสั้นบ่โว้ยซ้ำพอ เด้ถึงดินล่ะ
10 เซนเนาะปูกระเบื้องก็ได้
คันได้เจาะได้นี่ บ่ได้ย่านบัดนี้
ก็เขียนผู้เสียนว่าเอา รถปิกอัพแล่นขึ้นอย่าให้มันแตกอย่าให้มันแตกแล้วว่าเอาก้อนละแสน ถ่าย พร้อม มาพอโปก โอ้ยจะขึ้นเบิดแผง
บ่
เก่งมันบ่ไม่งั้นก็บ่เฮาเหล็กเนาะบ่เฮา
เก่ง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 
อ่างรถทางบ่เก่งกับคน
อะไร ว่าจะบ่เก็ตเสีย
อันใด
โอ้ฮอดแล้วเนาะจ่า 700,000จ่าฮอดเนาะ
ฮอดแล้วแหละฮอดฮอด
หม้อล้านพุ่นละ
โอ้มาศึกษาเลยเฮ็ด
เห็นดาวนี่ล้านไหม
ให้ตรงหน้าเนาะ
แม่บ่จานเห็นดาวนี่ล้านแน่นอน
ให้ตรงหน้าวะ
นี่ก็สิว่าบ่ล้านบ่ จะว่ามันถูกบ่
มันบ่ว่างหลานนึง
ห้วยกว่าพุ่นแหละ
แล้วมันเกี่ยวโคได้เพียง
ห้วยอันนี้บ่ได้มันถูกๆเด้อ
ไว้จกให้จกหน้าวะ
มันอยู่บ้านนาเตียงเนาะ
สิ
เออก็อยู่นั่นดิ
สิ สิซื้อรถแมคโครบ่เดี๋ยวนี้
จักได้อยู่แล้วจกให้จกหน้า
โอ้ย
ซื้อไมโครต้องมีรถ
อัน
เทรลเลอร์แม่นบ่
หาเงินไปแต่งสาวเสริมสวยให้มันได้ซะก่อนจังเกิด
จาน มีรถไมโครบ่มีรถแก้ไปได้ไหน
โอ้ยแบกเอาบ่
แพงแท้จัง
เออก็ขึ้นรถปิกอัพมาเลยเนาะขึ้นรถเกี่ยวโคเลยไปโกเกี้ยซั่นน่ะไป
เบิ่นบอน
แม่หยังกะสู้รถแมคโครบ่ได้เนาะอ๋อเอา
บ่สม บ่สมสิไป
บุก โป้เก่ง
บ่สมสิแก้เป็นเกี่ยวข้าวให้เพื่อนอยู่สนามกอล์ฟเขาจะได้
สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ส่ำนี้ ขอขอบบุญขอบคุณ ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจมาตลอด เอ้ามื้อนี้กะค่ำละพี่น้อง ลาก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม